บทที่ 1 บทนำ วัยรุ่นไทยสมัยนี้นิยมใช้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว และเกิดความยากลำบากในการพิมพ์ตัวอักษรทำให้วัยรุ่นใช้คำแสลงเหล่านั้นสั้นลงจึงกลายเป็นภาษาวิบัติ ภาษาวิบัติเป็นภาษาของการใช้ภาษาไทยที่เปลี่ยนแปลงไปและไม่ตรงกันกับหลักภาษาในด้านสะกดคำว่าภาษาวิบัติ ใช้เรียกรวมถึงการเขียนและการสะกดผิดบ่อย รวมถึงการใช้คำศัพท์ใหม่ ในประเทศไทยมีการวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงปัญหาเด็กไทยที่ขาดการศึกษารวมถึงปัญหาของภาษาวิบัติ ทำให้เด็กไทยไม่สามารถใช้ภาษาได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ในขณะเดียวกันได้มีการใช้คำว่าภาษาอุบัติแทนที่ภาษาวิบัติมีความหมายในเชิงลบ ทั้งนี้ในการเปิดใช้พจนานุกรมเพื่อค้นหาภาษาให้ถูกต้องอันเป็นทางเลือกที่ดี ต้องการอ้างอิง ทางบัณฑิตสถานได้กำหนดใช้คำอย่างเป็นทางการหรืออยู่ในรูปแบบมาตรฐาน
บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในการศึกษาครั้งนี้ผู้จัดทำได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งเนื้อหาเอกสารและหัวข้อเรื่องวิจัยดังต่อไปนี้ 1. เอกสารที่เกี่ยวข้องกับหลักการใช้คำไม่ถูกต้อง 2. หลักการและเหตุผลของการใช้คำไม่ถูกต้อง 3. วัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในการทำโครงงาน 3.1 เพื่อให้คนไทยได้ใช้คำได้ถูกต้อง 3.2 มีการอ่านและวิเคราะห์อย่างแม่นยำ 4. ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน 5. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 5.1 มีการใช้คำอย่างถูกต้อง 5.2 อ่านออกเสียงได้อย่างชัดเจน 5.3 เขียนได้ตรงตามหลักภาษาไทย
บทที่ 3 วิธีดำเนินการ ในการศึกษาครั้งนี้ผู้จัดทำได้ทำการศึกษา การใช้คำถูกต้องโดยมีวิธีการดังนี้ ระเบียบวิธีในการศึกษา ในการศึกษาใช้ข้อมูลแบบสำรวจอินเทอร์เน็ต และแบบทดสอบประชากรที่ใช้ในการศึกษา 1. ประชากร ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 และปีที่ 5/4 ในโรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 2. กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มนักเรียนที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้เป็นกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 และปีที่ 5/4 โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ได้มาโดยสุ่มอย่างง่ายเพื่อตอบแบบสอบถามที่สร้างขึ้น 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ในภาคเรียนที่ 2 4. วิธีการดำเนินการศึกษา ผู้ศึกษาได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1. กำหนดเรื่องที่จะศึกษา โดยให้สมาชิกประชุมกัน 2. สำรวจปัญหาที่พบในโรงเรียน ซึ่งมีปัญหาด้านผู้เรียน ผู้สอน อาคารที่ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เป็นต้น 3. เลือกเรื่องที่จะศึกษา โดยเลือกเรื่องที่สมาชิกสนใจมากที่สุด เพื่อเป็นแรงจูงใจในการศึกษา 4. ศึกษาแนวคิดในการแก้ปัญหา 5. ตั้งชื่อเรื่องการใช้คำให้ถูกต้อง 6. สมาชิกในกลุ่มพบครูที่ปรึกษา เพื่อรับฟังข้อคิดเห็นปรับปรุงแก้ไข 7. เขียนความสำคัญและการแก้ไขปัญหา การเขียนคำภาษาไทยให้ถูกต้องตามแบบแผนนั้นเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เขียนภาษาไทยได้ถูกต้องเป็นการแสดงถึงความเข้าใจและความสำคัญอย่างลึกซึ้งกับภาษาที่เป็นมรดกล้ำค่าของไทยแต่โบราณ การเขียนภาษาไทยเป็นไปอย่างกว้างขวางทั่วถึงอีกทั้งภาษาเป็นภาษาที่งดงามซับซ้อนมีพยัญชนะ 44 ตัว มีคำพ้องรูปพ้องเสียงมากมาย จึงทำให้เกิดความสับสนในการสะกดบางคำ นานวันเข้าจึงมีการมักเขียนผิดมากมาย ผู้จัดทำเห็นความจำเป็นที่จะรวบรวมคำผิดในภาษาไทย ซึ่งมักจะเป็นคำที่คุ้นเคยฟังและพูดไม่ค่อยเขียน วัตถุประสงค์ เพื่อให้คนไทยใช้ภาษาอย่างถูกต้อง มีการอ่านอย่างวิเคราะห์และแม่นยำ สมมติฐาน ถ้านักเรียนใช้คำที่ถูกต้องจะสื่อความหมายถูก ถ้านักเรียนออกเสียงชัดเจน จะเขียนคำได้ถูกต้อง ขอบเขตการวิจัยศึกษาข้อมูลและจัดทำแบบทดสอบ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ มีการใช้คำที่ถูกต้อง อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง เขียนถูกต้องตามหลักภาษาไทย
ขั้นตอนวิธีการดำเนินการศึกษา กำหนดเรื่องที่จะศึกษา สำรวจปัญหาและเลือกเรื่องที่จะศึกษา ศึกษาแนวคิดการ ตั้งชื่อเรื่องที่จะศึกษา พบครูที่ปรึกษาครูพันทิน สนธิศรีสะสม ศึกษาวิธีการเขียนแบบนำ สร้างเครื่องมือ ปรับปรุงเครื่องมือ และนำไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล สรุปการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ แนวสอบถาม 2 ฉบับ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. ออกแบบการทดสอบเรื่องการใช้คำ โดยขอคำแนะนำจากครูที่ปรึกษา ร่างคำถามเป็นแบบข้อจำนวน 20 ข้อ แบบตัวเลือก 2. นำไปปรับปรุงแก้ไข และนำไปปรับความเหมาะสม 3. นำแบบทดสอบที่แก้ไขและปรับปรุงไปให้กลุ่มตัวอย่างประเมิน หลังจากนั้นมาหาค่าเฉลี่ย การเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินการครั้งนี้ได้นำแบบทดสอบถามที่สร้างขึ้นให้กลุ่มนักเรียนตัวอย่างตอบ และเก็บรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มนักเรียนตัวอย่าง โดยผู้ศึกษาดำเนินการเก็บข้อมูลด้วยตัวเอง การวิเคราะห์ข้อมูล 1. นำแบบทดสอบทั้งหมดที่ตรวจสอบมาหาคะแนนรวม 2. นำผลรวมหาคะแนนค่าร้อยละ สถิติใช้ในการศึกษา สถิติในการศึกษาครั้งนี้คือการหาค่าเฉลี่ยและคิดเป็นร้อยละ
การวิเคราะห์ข้อมูลกิจกรรมการใช้คำไม่ถูกต้อง คะแนนอยู่ที่ 20 คะแนน 0 ถึง 5 ไม่ผ่านเกณฑ์ 6 ถึง 10 ผ่านเกณฑ์ 11 ถึง 15 ผ่านเกณฑ์ 16 ถึง 18 ผ่านเกณฑ์ ได้รับเกียรติบัตร 19 ถึง 20 ผ่านเกณฑ์ ได้รับเกียรติบัตรและของรางวัล จากตารางพบว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมอยู่ในระดับ 6 ถึง 10 คิดเป็นร้อยละ 61.61% ค่ะ ประเมินผู้เข้าร่วมกิจกรรม 0 ถึง 5 ไม่ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 0% 6 ถึง 11 ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 61.61% 11 ถึง 15 ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 11.11% 16 ถึง 18 ผ่านเกณฑ์ ได้รับเกียรติบัตรอยู่ที่ 9% 19 ถึง 20 ผ่านเกณฑ์ ได้รับเกียรติบัตรและของรางวัลอยู่ที่ 18.18% รวมทั้งหมด 100% ค่ะ
บทที่ 5 สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ จากการศึกษาครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ซึ่งสามารถสรุปอภิปรายผลและเสนอแนะได้ดังนี้ 1. วัตถุประสงค์ของการศึกษา 2. สมมติฐานของการศึกษา 3. ขอบเขตของการศึกษา 4. เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา 5. วิเคราะห์ข้อมูล 6. สรุปการศึกษา 7. ข้อเสนอแนะ วัตถุประสงค์ในการศึกษา เพื่อให้คนไทยใช้ภาษาอย่างถูกต้อง มีการอ่านอย่างวิเคราะห์และแม่นยำ สมมติฐาน ถ้านักเรียนใช้คำถูกต้องจะสื่อความหมายถูก ถ้านักเรียนออกเสียงชัดเจนจะเขียนคำได้ถูกขอบเขตการวิจัย ศึกษาข้อมูลและจัดทำแบบทดสอบ
เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาประกอบด้วยแบบทดสอบ2ฉบับเรื่องการใช้คำไม่ถูกต้องของโรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคมจำนวน 40 ข้อ การวิเคราะห์ข้อมูลนำแบบทดสอบทั้งหมดที่ตรวจสอบมาหาคะแนนผลรวมและนำผลรวมมาหาค่าเฉลี่ยร้อยละ สรุปผลการศึกษา นักเรียนตัวอย่างทุกคนมีความพึงพอใจในการทำแบบทดสอบจนผ่านเกณฑ์ ข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งนี้มีดังนี้ 1. การนำไปศึกษาปัญหาต่างๆที่พบในโรงเรียนควรมีตัวแปรร่วมด้วย 2. สามารถนำไปศึกษากับกลุ่มตัวอย่างได้ 3. ควรมีเวลาศึกษาให้มากขึ้น